สวัสดีครับคุณผู้ชมยินด,ด,ดีต้อนรับเข้าสู่ c h anel n League Games t u d i o นะครับและในวันนี้เรามาอยู่กับเกมยูริในหมด1นึ่ง vs 1อีกเช่นเคยนะครับในรอบนี้ผมเลือกเป็นฝั่งเกาหลีนะสวนไฟตัวข้ามนะครับเลือกเป็นฝั่งอ่อิรักอิรักใช่ไหมอ่ะอิรักครับอิรักอิรักหรืออ,อิหร่านะที่คนเขียวอะผมช่วงนี้ความจำผมไม่ค่อยดีซะด้วยดิไปครับเอาน้องหมาไปสำรวจแมปนะ แล้วก็ด่านนี้ครับมันจะมีกระต๊อบอยู่ตรงแถวนี้นะถ้าเราเอา GI เราไปเข้าก่อนได้เนี่ยก็จะค่อนข้างได้เปรียบนะครับแต่น,นี้ดูเหมือนว่าผมจะต่อบ้านมาผิดสักหน่อยนะทําให้ตัวรถแร่เราเนี่ยค่อนข้างไกลาจากแหล่งเก็บเพชรนะครับมาไปตัวข้ามก็เอาน้องหมามาสํารวจบ้านเราตามปกติครับต้นเกมไม่มีอะไรมากนะก็คือการเปิดแมพครับนี้ฝ่ายตัวข้ามต่อบ้านเป็น Okay. แสดงว่ารอบนี้ไม่หมูนะครับถ้าเป็นอย่างนี้ผมว่าผมสร้างฐานแรกสักโลงก่อนดีกว่าครับดูจากสภาพแล้วไปตัวข่ามัจะเล่นเป็นสายฟาร์มอยู่นะแสดงว่าเราพอมีเวลาในการเล่นอีกสักหน่อยนึงครับ <Unit S 1> ผมจะคอยสังเกตนะครับเขาออกรถถังมาก่อนนี่ก็คือเราอาจจะต้องแคนเซิล้้วไปออกตัวฐ <Inst ruction. S 1> านเครื่องบินก่อนนะครับอ้าวเวรกรรม าการต่อบ้านที่ผิดพลาดของผมมาเริ่มส่งผลแล้วไงละ่ะไปครับวนเราผิดพลาดกันได้ออเออเออเออไปตัวข้ามลงมาเก็บเท็ด้านล่าง่อนเลยนะเียว่าเป็นกลยุทธ์ที่ดีนะครับแต่ก่อนอื่นเลยผมแคนเซิล,ลรถแล่แบบหนึง ฝ่ายตรงข้ามน่าจะเล่นงานผมแล้วแหละโอเคครับเอาน้องหมากลัมมาให้หมดน้องหมาเนี่ยสำคัญมากนะเพราะว่าจะเป็นเหมือนกับโล่รับดาเมจแทนรถถังเราได้นะครับแบ็กอีเกิลรีพอร์ต แบบอีกเกินรลพอเองไปครับรถถังผมแตกบูดอะดีไปอยู่ได้อยู่ครับได้อยู่ ไปครับได้อยู่นะปั๊บผมขอจัดทับใหม่แรับนึ่ง อันนี้ฝ่ายตัวข้ามมีกำลังเงินที่เหนือกว่าผมนะก็เรียกไปแน่น โอ้ยฝ่ายตังข้ามเหมือนสร้างอันนี้มาผิดทางนะครับผมว่าผมลุยได้ละตอนนี้รถถังเราเยอะกว่าเขานะครับอืมผิดพลาดผิดพลาด ไปครับผมจัดการในรัฐคาเธตินก่อนเลย Unit Promoted ไปครับ let's go <S ถึงเราจะสูญเสียมากในช่วงต้นเกมครับแต่ว่าการที่เขาเลือกที่จะขึ้นตัวไอรอนเคอร์เทนก่อนเนี่ยมันก็ทำให้เขาเสียเ,ยเงินเยอะกว่าผิดปกตินะจรจีครับผมผมว่านะเกมนี้ไปแล้วเพื่อน let's go บัดุด จริงครับผมมาครับผมมาต่อกันเกมที่2กันนะเกมที่แล้วเนี่ยเรียกว่าพลาดกันคนละหมัดนะครับคือฝั่งผมเนี่ยต้องบอกว่าฝั่งเขาอะพลาดตรงที่เขาเอาเงินไปขึ้นไอรอนคอเทนก่อน,นครับเลยทําให้เขาเนี่ยไม่สามารถปาลมรถถังมาสู้กับกองฝั่งของผมได้นะส่วนฝั่งผมก็พลาดครับตอนบุกตรงกลางเนี่ยที่จริงผมควรที่จะรอให้รถถังของผมเนี่ยมันพร้อมไปพร้อมกันก่อน,นนะแล้วค่อยบุกทีเดียวครับอันนี้ผมไปบุกแบบวันบวันนะ มันก็เลยดูเหลวๆหน่อยครับการที่เขาย้ายรถแม่เนี่ยไปกลางบ้านตรงข้างล่างมันก็เป็นความคิดที่ดีนะครับแต่ก็ต้องรับความเสี่ยงนะเพราะมันทําให้ฝ่ายตรงข้ามเนี่ยไม่ได้สร้างปั๊มถารถถังมากพอนะครับในเกมที่แล้วฝั่งเรามันก็เลยดูแบบเออรถถังเยอะก,กว่าทั้งที่เราควรจะน้อยกว่านะครับ <minute> โอ้เสีย GIF สองร้อยโกลสองร้อยโกรอะไรสองร้อยโกร มาครับเกมนี้กนะ็น่าจะตึงเหมือนเดิมนะ <Construction S 1> ต้องรอดูครับว่าเขาจะเปลี่ยนวิธีการเล่นหรือเปล่านะมาเกมนี้เราตั้งสติกันใหม่ดีกว่าครับเ <Unit lost. S 1> <laughs> ขาเล่นกลยุทธ์แบบเดิมเป๊ะเลยนะเดี๋ยวผมเอาน้องนมาผมไปสกัดการกลางบ้านเขาไม่รู้จะทันหรือเปล่านะแต่ในรอบนี้เขาเลือกที่จะไม่สร้างฐานรถถังก่อนด้วยนะครับ <We ow! S 1> ไม่ทนัน แล้วผมก็ไม่อยากเสียน้องหมาตัวนี้ไปกับเอ้ยเขาสร้างแล้วนี่หว่าไปครับเกิดความผิดพลาดเกิดขึ้นนะไปไปไปผมอยากจะเปิดแมพให้มากกว่านี้สักหน่อยนึง อัพยศสวิไปลดเลือดไปตัวกล้ามก่อนครับมาละรดปลักแคนนอน ผมจะสร้างก็ตัวคนบินแค่เท่านี้พอนะเพราะว่าเขาสร้างฝักมาเยอะครับเดียไปแล้วก็สร้างพวกรถถังกับตัวอันนี้เป็นหลักนะเกมนี้นี่ผมน่าจะส่งทรงแย่ละส่งแบดครับสรงแบท โอ้โหไม่คุ้มแล้วอันนี้ไม่คุ้มครับอันนี้ไม่คุ้มเกมนี้มาทรงแบดจริงแล้วเขาได้คลองแร่เพชรถึง2แหล่งนะแย่สำหรับเรามากๆครับ Primary Selected High คือแม้รถถังเราจะน้อยกว่านะแต่ว่าเรามีเจ้าตัวนี้ครับน้องหมารับดาเมจแทนเขาได้นะเขาตัดสินใจพลาดแล้วครับที่ขึ้นมาบุกตอนนี้นะ Unit <promoted>. Unit ไปครับเราพลิกสถานการณ์สงครามได้แล้วนะอันนี้เขาตัดสินใจพลาดล้วนๆเลยนะครับ Unit ready. Unit ready. Unit lost. เราเอารถถังเอเราเครื่องบิรจัดก,การดีกว่านะโอโ้โหรถถังเราเยอะกว่าครับ <_ t ries> ตะลุมบอลได้นะ <Unit> ready. ไปครับเข้าเลย <Unit lost. S 1> ตอนนี้เขาเสียเงินหมดแล้วนะ <Unit S 1> เขาต้องขายตัวฐานทีงนะครับเพื่อที่จะสร้างรถถังสู้กับเราแล้วนะ Unit Unit ไปครับต่อไปคือเราต้องทำลายฐานรถถังไปตัวข้ามให้ได้นะ <Good. S 1> เราก็จะชนะเลย <Unit ready. S 1> ถ้ารถถังฝปตรงข้ามสร้างหมาไหมครับ <Okay. S 1> ผมแนะนํานะให้เราโฟก,กัสวิธีการยิงรถถังไปเลยนะครับไม่ต้องไปแบบให้รถถังยิงออตโต้นะไม่งั้นมันจะมีโอกาสไปยิงโดนหมาค่อนข้างเยอะครับโอเคจีแล้วเพื่อน <Okay. S 1> มาครับมาอยู่กันในเกมที่สามกันนะเออปุ๊บผมอยู่ด้านบนเนาะผมต้องต่อลงไปอย่างนี้นะครับต่อฐานลงไปข้างล่างอย่างนี้ ่ฐานที่2ฐานโคนเนี่ยผมจะสร้างตรงแถวนี้ไม่ได้นะเพราะว่าสร้างปุ๊บเอ๊ะหรือได้แบบหนึ่งนะลองก่อนลองก่อนใบรุ่นลองของครับโอ้ยเอ้ยเราเอาแมปมาดูกว้างขึ้นหรือเปล่าเอ๊ะเอ๊ะผมจําได้ว่าแมปนี้ถ้าเราเราแค่แบบเขาเรียกว่าไงต่อฐานมาตรงนี้มันก็น่าจะถึงแล้วนี่ เลยกเอาแมพมันกว้างขึ้นเหรอเนี่ยไ, <ป S 1> ไม่เป็นไรครับเอะหรือผมแค่ไม่ได้เล่นนานจนจำผิดเองหรือเปล่านั่นแหละไม่เป็นไรครับเราทำกันได้นะพยายามกันใหม่ได้นะครับไปไปไปนั่งดูแมพไปตรงข้ามเลือก<ม>สร้าง <S <S ตัวลงแรกก่อนเลยแล้วกันเดี๋ยวตัว สนามบินเราค่อยสร้างนะครับเพราะว่าเขาเรียกว่าไงอะ่ะสนามบินในเกมนี้คือฝ่ายเนี้ยเวลาเราเล่นเกาหลีเราเล่นเครื่องบินใช่ไหมครับมันจะเดี๋ยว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  <Construction. S 1> ลูกพี่จะรัดใส่กันเหรอถามจริงถามจริงลูกพี่จะรัดใส่กันจริงอย่างนี้เหรอ ผมไม่แน่ใจแล้วฮะว่าเขาจะเล่นแบบสันติวิธีกับเราหรือเปล่าทำไมเขาถึงสร้างตัวรถปลักแคนนอนมาก่อนเลยอ่ะมันดูมีทีุ่ดนะครับการสร้างรถแบบตุ๊บมาก่อนเนี่ย เนี่ยเนี่นี่น,น,นี่มันมีพิรุดมากเลยดังนั้นถ้าฝ่ายตัวข้ามสร้างมาอย่างนี้ปุ๊บเราก็ต้องเราสร้างรถถังมาแล้วอะเราต้องทําให้มันเกิดประโยชน์สูงสุดครับด้วยการบุกเขาไปเลยผมไม่คิดเหมือนกันนะเนี่ยว่าตัวเองจะได้เล่นเร็วใส่โซเวียตเนี่ยโอเคไม่ต้องเครื่องบอะไรอย่ไงเงี้ย ไม่ทันแล้วครับเสียดายนะที่เราสอยตัวหานรถถังเขาไม่ได้สักฐานเลยครับ โอเคได้เครื่องบินเขาเอ้ยได้รถถังเขาแบบอย่างนี้ก็ง่ายอยู่นะเราไม่จำเป็นต้องรีบบุกนะครับแต่ตะกี้นี่ผมเห็นโมเมนต์ไงเห็นโมเมนตัมไงครับว่าเราใส่ได้นะก็ใส่ไปหน่อยตอดตอดไปครับตัดตอดไป Garrison. Eagle Squadron. Yes, sir. Unit ready. lost. <thASE> Structure abandoned. Unit lost. Unit ready. Lamidi Cleo. Unit lost. Construction complete. Unit ready. Build up. Rolling with the NVidians. securing position.

Yes sir. Construction complete. On our way sir. Cannot deploy here. Yes sir. Unit ready. Construction complete. Unit ready. Oh, okay. I'm going to go to the rally point established. Unit lost. I'm okay. not going anywhere right now. Unit Unit lost. Unit ready. โอเคเกมนี้ผมว่าค่อนข้างยากลำบากแล้วนะตอนนี้ กาจะลันบายเข้าบ้านเราเลยนะซึ่งผมมองว่าดีนะเขาทำอย่างเงี้ยโอ้โห Construction complete. Unit lost. Structure abandoned. Or minor under attack. Warning. Iron curtain detected. Building. Repairing. Unit lost. Construction complete. Our base is under attack. Low power. Unit lost. Unit ready. Or minor under attack. Our base is under attack. จีจีแล้วครับอย่างนี้หานจีจีครับผม